เอ๊ะ ตกลงลุมเขาใช่ไหม อือหือ โหดครับคนนี้ ไม่ขุดเลย พิ้วครับคนนี้พิ้ว Hello สวัสดีครับ นี่วันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ นี่ อะไรวะ สปรีป เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันขุดขุดหิมะครับ โอเค ผมก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ โอเคครับ นี่ ก็อยู่ในสปรีป S Pocket นะครับ นี่ก็เป็นของ S Pocket โอเคครับ นี่ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ โอ้ ท้องฟ้าสวยจุง เอ้า อ๋อ คิดว่าจะค้างอีก โอเค เอ๊ะ คนนี้เคยเห็น ใคร โอเคครับ นี่ ก็จะมาลองเล่น โอเค โอเค ก็มาเล่นได้ครับ ไป ไปกันเลย เอา ไปไหนดี ห้องไหนดี ห้องไหนดี มาห้องหนึ่งครับ ห้องหนึ่ง โอเคครับ มา นี่ผมก็มากับ มิสเตอร์ชิน ชินเกกับ บิ๊ก BigWin นะครับ นี่ ก็ไม่รู้จะพวกเดียวกันหรือเปล่า โอเค ปิดแชทแป๊บ โอเคครับ <coughs> อืม โอเค จะเริ่มตอนไหนเนี่ย อ่า ก็ มา นี่ก็เป็นเซิร์ฟไทยครับ โอเค หลายคนก็คงจะรู้จัก S Pocket นะ เอ้า จะเริ่มแล้ว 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 ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ขุด อุ๊ย แหลก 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 อุ๊ย โอ๊ย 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 แหลก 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 ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ ไม่ค่อยได้ขุดครับ อืม เล่นไปเล่นมาคิดว่า ที เอ็น ที รันนะเนี่ย โอเค วิ่งอย่างเดียวอะ ไม่ได้ขุดเลยครับ ให้คนอื่นขุดอย่างเดียวอะ ยกเว้นคนนี้ อุ๊ย มาแล้ว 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 <laughs> เอาแล้ว ตกลงไปแล้วคนหนึ่ง ไปแล้ว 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 อย่าขุด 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 อุ๊ย แหลก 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 อื้อหือ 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 เอา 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 โอเคครับ นี่ ก็ไม่รู้เขาจะขุดหรือเปล่า เอ๊ะ ตกลงลุมเขาใช่ไหม อือหือ โหดครับคนนี้ ไม่ขุดเลย พิ้วครับคนนี้ พิ้ว พิ้ว พิ้วเหรอ พิ้วเหรอ อ่า ผมก็ชอบเล่นแบบนี้ครับ วิ่งอย่างเดียว เขามีที่ขุดไหมเนี่ย ตกลง เอา ฮะ BigWin ครับ โอ้ยแหลก อือหือ ยังแหลกครับ เครื่องผม ก็แค่เล่นธรรมดาก็แหลกอยู่แล้ว อันนี้อัดไปด้วยเล่นไปด้วยก็โคตรแหลกครับ อ้าว หล่น อ้าว หล่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนจะขุดครับ หืม จะขุดเหรอ จะขุดเหรอ ใครครับ ใคร อืมอืมจะขุดเหรอ เอ้า ฆ่าตัวตายเฉย โอเคครับ ก็เหลือ เหลือ อยู่ไหนวะ นี่ครับ ขุดให้หล่น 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 นี่ครับ ก็เราอยู่ข้างบนก็ต้องขุดแบบนี้แหละ อืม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  นี่ เอ้า อะไรวะ เอ้า มาแล้วครับ มาแล้ว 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 ไม่ยอมมาใช่ไหม เอามาดิ เอามาดิ มาดิ มา มาดิ เฮ้ย อื้อหือ เกือบ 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 อืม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  มันทำไมขุดไม่ได้วะ เครื่องผมเป็นอะไรเนี่ย อุ้ย อื้อหือ เกือบครับ เกือบ โอเค เราจะมาดวลกันสองต่อสอง เอ้ย หนึ่งหนึ่งครับ นี่ ตัวตัวครับ ตัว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  ดวลตัวตัว ไม่มาอีก เออเนาะ มาดิมา มา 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 เอ้า อ๋อ หมดเวลาครับ ก็ ประมาณนี้ โอเค มา เล่นกันต่อ ต่อครับ ต่อ ต่อไป ไปกันต่อครับ เคสพิปสอง เล่นอยู่นี่หว่า ไปไหนดี ไปไหนดี โอเค นี่ อันนี้พีปหนึ่งดีกว่า อันเดิมใช่ไหม <coughs> โอเคครับ นี่ ก็ สกินผม กวนตีน <laughs> โอเคครับ <laughs> นี่ ลงทุนไปเปลี่ยนกลับด้าน skin เลย โอเค อีกกี่นาที โอ้สิบคนละ skin กวนตีน โอเคครับ <laughs> โอ้โห มาแล้ว ผมมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อย่าฆ่าผม อย่าฆ่าผม ใจเย็นครับ แหลก โอ๊ย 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 เครื่องผมก็ยิ่งกากๆอยู่ แล้วผมก็อัดเฉพาะ Minecraft ขนาด Minecraft ยังแหลก โอ้โห แล้วทีเกมอื่นจะ โคตรแหลกมั้งเนี่ยเนาะ โอเคครับ อืม ต้องใช้สมาธิขั้นสูง หรือเปล่า มีคนหล่นแล้ว มีคนหล่นแล้ว เปิดแชทก็ดีนะ อ้าว Never Die ลืมพูดถึง Never Die เลย ก็รู้จักกันนี่หว่า ไม่เห็นนะเนี่ย มันขุดไม่ค่อยได้วะฮะ รู้สึกว่ามิสเตอร์ชินเกหายไปไหน เอ้า หล่นเฉย โอเคครับ ตอนนี้ผมเดินถอยหลังอยู่นะ โอ้ BigWin ยังอยู่ BigWin ยังอยู่ BigWin ยังอยู่ BigWin อ้าว ตกเฉย ใครจะชนะครับตานี้ ขุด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  ขุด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 อุ้ยอุ้ยแหลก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  แหลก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 อ้าวหล่นแล้ว โอ้ยแหลก อือหือ โอเค ตอนนี้ข้างบนก็เหลือ รู้สึกว่าจะเหลือแต่ผม เฮ้อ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  รู้สึกว่าผมจะชนะแน่นอนหรือมั้ง บางทีก็อยู่ข้างบนก็ไม่ได้จะไม่ได้จะชนะเสมอเสมอไปครับ คนข้างล่างก็อาจจะขุดลงมาก็ได้เนาะ หรือบางทีเราอาจจะ ก้าวพลาดแล้วตกไปเองถึง ตกโลกเลยอะเออ แบบนี้ก็มีครับ โอเค เราก็อย่าพลาดแล้วกัน โอเคเนาะ รู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยได้ขุดเลยนะ อืม อืม เอ้ย อืม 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 อุ้ย อืม เอาแล้ว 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 แล้ว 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 โอเค เขามาแล้ว เรารู้จักกันไม่ใช่เหรอ ฮะ เรารู้จัก เอา <laughs> ตกเฉยเลย ผมสะอึกหรือหัวเราะเนี่ย อือหือ ว้าว โอ้โห ชนะครับ โอเค ก็ <laughs> บายแล้วกัน โอเคนะ มา บายหน่อย บายบาย โอเค ครับ บาย